วันนี้เราจะมาสรุปข้อมูล GoPro Hero 12 Black จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ไปชมกันเลยครับ ล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลนะครับแล้วก็รูปหลุดทั้งหมดนะครับของเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black นั่นเองนะครับหลุดออกมา ซึ่งก็เป็นข้อมูลนะครับที่คาดว่าน่าจะตรงมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง 12 ตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกันไปนิดนึงนะครับตัวก่อนหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black พร้อมเปิดตัวกับ Hero 11 mini นั่นเองนะซึ่ง GoPro Hero 11 Black นะครับก็เป็นกล้องตัวหนึ่งที่มีคุณภาพแบบสูงมากๆ จุดเด่นนะครับสำหรับผมเลยก็คือมีอัตราส่วนวิดีโอนะครับที่แปลกกว่าชาวบ้านคือ8:7นะก็คือเราสามารถนะครับถ่ายเป็นแบบเต็มเฟรมเลยแล้วเราเอามา crop นะครับที่หลังไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้ ซึ่งอันนั้นนะครับก็คือจุดเด่นมากๆสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 11 สำหรับผมเนาะซึ่งตัวนี้นะครับหลายๆอย่างนะครับก็มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับอีกพอสมควรเลย อย่างแรกเลยนะครับก็คือเซ็นเซอร์ตัวใหม่ครับตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้วนะครับซึ่ง 1 นิ้วหลายคนอาจจะแบบเฮ้ย1 นิ้วมันใหญ่แค่ไหนอะ1 นิ้วนะครับคือสเปคเดียวครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony RX 100 Series นะครับหรือว่าเจ้าตัวกล้องแบบ Sony ZV-1 Series นะซึ่งพวกนั้นก็ใช้เซ็นเซอร์ 1 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่มากๆ เมื่อเทียบกับเจ้าตัว Action Cam รุ่นอื่นๆเนาะอย่างส่วนตัวนะครับผมใช้เจ้าตัว Osmo Action 3 ใช่ไหมครับ พอดีไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะครับ แต่กล่องยังอยู่โนเคสนะยังอยู่นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับจะได้เซ็นเซอร์นะครับขนาด1ส่วน 1.9 นิ้ว ซึ่งเท่ากับเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black นะครับ ตัวใหม่ 1 นิ้วก็คือใหญ่กว่าเดิมนะครับ เกือบเท่าตัวเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งความละเอียดของเจ้าตัวใหม่อยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเนาะ สิ่งที่ผมค่อนข้างกังวลครับพอเซ็นเซอร์ใหญ่นะครับระยะโฟกัสใกล้ที่สุดอะมันจะถอยออกไป ซึ่งผมไม่รู้ว่าถ้า GoPro ใส่ auto focus กับเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black ตัวนี้ผมจะ happy มากๆ เพราะว่ามันจะสามารถนะครับทำงานได้ค่อนข้างจะใกล้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นปัญหาผมเข้าใจว่า GoPro ไม่มีปัญหานี้นะ ตัว Osmo ครับจะมีปัญหาว่าถ้ามันใกล้เกินไปด้วยความเป็นเซ็นเซอร์ใหญ่อะมันจะไม่โฟกัสให้เราครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอปัญหากับเจ้าตัว Osmo เมื่อมันเป็น Action Cam นะครับที่เป็นเจ้าตัวเซ็นเซอร์ใหญ่นั่นเอง อันนี้ต้องรอติดตามชมเนอะว่าทาง GoPro นะครับจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง ซึ่งถ้าไม่มี Auto Focus ผมคาดว่า 100% นะครับด้านเนี้ยมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าอย่างตอนนี้มี Insta One RIS ใช่ไหมครับก็มีปัญหาเรื่องนี้นะครับเช่นเดียวกันครับงานวิดีโอครับเป็นจุดเด่นครับของเจ้าตัว GoPro อยู่แล้วนะครับตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่เจ้าตัว 8K 60 fps นะครับตามข่าวลือซึ่งจริงๆ 32 ล้านนะพิกเซลมันอาจจะไม่พอนะครับผมไม่ชัวร์เรื่องนี้มากๆเนาะส่วน 4K ครับจะได้ 240 fps นะครับกันสั่นตัวใหม่ครับเป็นเจ้าตัว Hyper Smooth 5.0 นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 165 กรัม ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างจะไม่ได้หนักมากนะครับแต่พอลงอุปกรณ์เสริมก็เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black นะครับส่วนตัวนะครับผมอาจจะไม่ใช่ user GoPro แบบ 100% นะครับแต่เจ้าตัวเก่าสิ่งที่ผม เคยเจอแล้วก็พบเจอนะครับก็มีประมาณหลายเรื่องนะครับที่อยากให้เจ้าตัวใหม่นะครับมันแก้ปัญหาได้สักทีนะครับอย่างแรกเลยครับคือด้านของความร้อนนะครับ GoPro ตั้งแต่แบบ 8 9 10 11 นะครับทุกตัวพอถ่าย 4K ยาวๆมีปัญหาความร้อนทุกตัวเนาะซึ่งก็ต้องบอกครับว่าคิดว่าตัวใหม่มันอัดฟีเจอร์ไปมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าด้านเนี้ยน่าจะยังเป็นปัญหานะครับอยู่เหมือนเดิมก็เราติดตามกันต่อไปอย่างที่2นะครับคือเวลาที่คุณเสียบครับเจ้าตัวไมค์หรืออะไรเงี้ยคุณต้องมี Media Mod ซึ่งถามว่า Media Mod ใช้งานได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละแต่มันต้องซื้อเพิ่มแล้วมันก็เกะกะมากยิ่งขึ้นเนาะผมอยากให้มันนะครับสามารถเสียบ Type C นะครับอย่าง DJI อ่ะมันก็มีอะแดปเตอร์ Type C นะครับที่เราเสียบเข้า Osmo ได้เนาะซึ่งผมอยากให้นะครับเจ้าตัว Hero 12 Black นะครับมันตัดเจ้าตัว Media Mod ไปเลยโดยที่เรานะครับไม่จำเป็นต้องใช้เราก็สามารถต่อไมโครโฟนได้นั่นเองครับกำหนดการเปิดตัวครับของเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 15 กันยายนครับก็อีกประมาณ 1 เดือนนะครับนับจากวันที่คลิปตัวนี้นะครับได้ประกาศนะครับออกไปครับก็ติดตามชมกันเนาะส่วนเรื่องราคาครับก็ลุ้นนะครับให้ราคามันเท่าเดิมนะครับก็เมืองนอกครับอยู่ที่ 499 เหรียญนะครับสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 11 Black เนาะเราติดตามชมมันครับว่าเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black ตัวนี้ด้วยความสามารถที่มันเพิ่มขึ้นน่ะราคานะครับมันจะโดดขึ้นหรือว่ามันจะเท่าเดิมนะครับเราติดตามชมกันเลยได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยเนาะส่วนนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ